กลับเข้าสู่เริ่ดหรูคู่เวอร์ในช่วงแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญเลิศเวอ
เวอร์ต้องบอกว่าในซีนของเราเนี่ย
ร์ ครับ
มีการบอกใบ้อยู่แล้วว่าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร
ไปไม่ได้อีกแล้วนอกจาก
นอกจาก Dr.สมศักดิ์ ณ ชลาชล เจ้าของบ้านอยู่ไหนนะคะ
ไปไหนกันมาจ๊ะ
โอ๊ย
คุณแม่สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ตายแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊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  แล้วนั่งข้างบนนั่งข้างบน
ไหว้ไหว้จ้า
ขอต้อนรับนะคะแขกรับเชิญรถเวอร์ของเรา Dr.สมศักดิ์ชลาชลค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับผมสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะคุณล
ค่ะพี่
ะ
ูกสวัสดีสวัสดี
ค่ะ
โอ้โห
จ้าเป็นไงจ้าลูกปลา
ค่ะ ค่ะสบายดีค่ะคุณแม่
ได้ข่าวว่าจะมีการเซ็นมอบมรดกกันใช่ไหมคะ
ก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าเธอพยายามให้น้ำดื่มอยู่เรื่อยแต่ไม่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ทราบว่าผสมอะไรอยู่เหมือนกัน
โอ้ปฏิโลมอยู่
ตลอดเวลา
อย่างน้อยก็คิดว่าบ้านบนดอยเนี่ยแหละ
ค่ะอันนี้ก็เล็งไว้เลยค่ะหลังนี้
ก็เห็นได้ข่าวว่าจะเอาโฉนดที่ชลาชลไปด้วยนะ
เอาอยากได้ทุกอย่างเลยนะคะงั้นฉันตกลงแต่งงานกับเธอ
เราร่วมมือกัน
ร่วมมือกัน
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะแขกรับเชิญเลิศเวอร์ของเราต้องขอขอบคุณพี่สมศักดิ์จริงๆ
จ้ะ
ครับ
เพราะต้องบอกว่าเป็นครั้งที่2แล้วที่มาปรากฏตัวในรายการของเรา
ใช่ อุ้ยครั้งแรกนานมากเริ่มแรกเลยใช่ไหม
นานมากเทปแรกของรายการเลยจนถึงครั้งนี้ก็ถือว่าหลายปีผ่านมา
เปิดรายการใช่ใช่ จ้ะ
เราเคยคุยกันไว้ว่าถ้าเราขึ้นมาเชียงใหม่พี่สมศักดิ์บอกจะเปิดบ้านบนดอยต้อนรับเรานี่แล้ววันนี้ก็มีโอกาสมาสัมผัสแล้วให้พี่สมศักดิ์พาเราดูสถานที่กันก่อนดีไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ ได้ก็บ้านเล็กๆในป่าใหญ่
ว้าย
นะครับ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆบริเวณนี้กันก่อนเลยค่ะ โอ้โห มิน่ายายคนนี้ถึงอยากได้มรดกพี่
ชอบไหมชอบไหม
ใช่
มาก
นะมันมีความสุขมากเวลาที่เราทำงานที่กรุงเทพเยอะๆนะพี่ก็จะหนีขึ้นมาบนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าเรามาทำแล้วเรากลับไปมันเหมือนมาชาร์จแบต happy ที่สุด
หนูว่าพี่อยากขึ้นมาวันนี้เพราะพี่อยากใส่เฟอร์นะเนี่ย
นะ ถูกต้องเพราะไม่งั้นเนี่ยฉันจะต้องไปใส่นู่นยุโรปตลอดเวลา
เมืองนอกอย่างเดียว
มันไม่มีโอกาสเลยทีนี้พอมันมาอยู่บนนี้กันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ
นะคะ
มันนะ อะไรนะ
อากาศดี
อากาศดีแล้วมันพร้อมที่จะได้แต่งตัวสวยๆบอกตรงๆ
ค่ะ แนะนำพื้นที่บริเวณรอบบ้านกันดีกว่าหลังนี้ค่ะที่เราอยู่
จ้ะ จ้ะ หลังนี้จริงๆสร้างเสร็จที่หลังนะฮะหลังแรกที่ทางด้านโน้นนะครับก็ตอนนี้เพิ่งเสร็จมาประมาณ2
สร้างเสร็จทีหลังเลย ด้านโน้น
ปีเองนะฮะก็มีสระน้ำมีอะไร
มีสระว่ายน้ำ
เพราะว่าที่ทำไว้เนี่ยตัวเองไม่ค่อยได้ลงหรอก
ค่ะ
ให้ริชชี่ หลานชายชอบมากแล้วหลานพี่ประหลาดนะเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นเด็กซึ่งกำลังจะโตเป็นวัยรุ่นจะชวนไปเมืองนอกไม่ไปพอปิดเทอมปั๊บ
ค่ะ
อยากไปไหนพี่ชี่ครับไปเชียงใหม่
อ๋ออยากมา
ชอบ
เขา
บ้าน
มาอยู่ที่นี่
ชอบ อยู่ที่นี่ชอบมายิงนกตกปลาอะไรอย่างเงี้ย
พักผ่อน
เขาชอบธรรมชาติแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ชอบว่ายน้ำ
อ๋อมาใช้ชีวิตอยู่ที่
อืม
เขาชอบมากฮะ
นี่ อากาศก็ดีนะคะ
อากาศดีมากครับ
อ่ะแล้วต้นรายการเราบอกไว้นะคะว่าเจ้าของบ้านของเราบอกไม่รู้ไปปักหลักฐานที่ไหนเนี่ยนะความเจริญมันจะพุ่งมาหา
ใช่ อันนี้จะเล่าให้ฟังมันเรื่องจริงนะเขาเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนบอกว่าเธอเนี่ยเป็นตัวชี้วัดความเจริญนะฮะสมัยก่อนเนี่ยพี่ไปเปิดร้านชลาชลที่ซอยทองหล่อ
อ่าฮะ
ค่ะ
เมื่อตอนปี 1989น่าจะ
โอ้ย หนู
1989
ปี 2530
ยัง
ฮะ
ไม่เกิดมั้งคะพี่
โอ้ยตายแล้ว
อุ้ยเกิดนานแล้วอย่ามา
โอ้ยตายแล้วละอ่อนนะคะ
เอออ่ะฮะ
ก็
ค่ะ
2530 พี่ไปเปิดร้านชลาชลร้านแรกที่ซอยทองหล่อตอนนั้นเนี่ยเชื่อมั้ยในซอยนั้นยังมีวัวเราไปอยู่สักพักหนึ่งอีก10
ค่ะ
ปีต่อมาโอ้โหทุกคนเนี่ย
จราจรอัดแน่น
อัดแน่นบ้านก็อยู่ที่คอนบ้านพี่ก็อยู่ซอยเอกมัยอยู่คอนโดอยู่ไม่ได้เลย
คอนโดพรึบ แน่นจราจรติดขัดค่ะ
เพราะมันแน่นไปหมดเลย เสร็จแล้วตัวเองก็เลยบอกว่าโอเคอยากจะย้ายออกไป
ครับ
นะครับก็เลยไปอยู่เลียบทางด่วนตรง CDC
โอ้ยตอนนี้นี่ยิ่งกว่า
หลัง CDC คริสพาร์ค
ปรากฏว่า
สิ่งใด
ปรากฏว่าตอนนี้ก็ไปตอนนี้กลายเป็นแบบ prime area ไปแล้วยิ่ง
รถติดยิ่งกว่าทองหล่อ
ยิ่งกว่า
กว่านะฮะเซ็นทรัลอะไรก็ไปกันเต็มไปหมดนะครับ
ขึ้นมาพรึบพรับ
เสร็จโอเคตัวเองก็หนีความเจริญมาช่วงนั้นนะเมื่อ 10 ปีก่อนนะฮะหนีมาอยู่บนดอยเนี่ย
ค่ะ อ่า
นะ พอหนีมาอยู่บนดอยเนี่ยกะว่าโอ้โหสบายแล้วมีแต่ต้นไม้ป่าเขาลำเนาไพรปรากฏว่าอะไร
อ่า
ยัง
มาฮะ
ค่ะ
ตามมาบนดอย
ดูนู่นดูบ้านข้างๆตรงนู้น
ถนน <laughs> กำลังก่อร่างสร้างตึกกันเลย
นะคะ ก่อร่างสร้างกันมาเป็นรีสอร์ทใหญ่เลยก็เลยความเจริญก็เลยเพื่อนก็บอกว่า
ค่ะ
ฉันเชื่อแล้วว่าแกเนี่ยเป็นตัวชี้วัดความ
เป็นตัวชี้วัดความเจริญ
ความเจริญ
เจริญ
เอาแบบ
ดัชนีฮะดัชนีชี้วัดความเจริญ
ดัชนีชี้วัดความเจริญ
เอาแบบนี้ดีกว่าถ้าเราอยากจะให้ที่ของเราเจริญ
ตัวจริง
ค่ะ
เราชวน
เราต้องอัญเชิญท่านไป
ถูกต้องถูกต้อง
ฮะ ฮะ
แล้วเดี๋ยวที่จะขึ้นราคาแน่นอน
ถูกต้อง ถูกต้องนี่ไม่ได้พูดเล่นนะยังชลาชลก็เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ร้านชลาชลเนี่ยวันนั้นไปเปิดไม่เคยไปที่บางใหญ่เลยนะที่ไอ้เวสเกตหรืออะไรเนี่ย
เวสเกตเซ็นทรัลเวสเกต
ครับ
โอ้โหวันนั้นไปปรากฏว่ามนุษย์มหาศาลเลย
ค่ะพรึบพรับเลย
เนี่ยจริงๆ พี่อยู่ตรงไหนพี่คืออาจจะเป็นไปได้ว่านิสัยเราเนี่ยจริงๆเราพยายามจะทำตัวแบบเขาเรียกอะไรธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติไม่ได้
ไม่ได้
Low profile ไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้เด็ด
ไม่ได้เล้ ย
ความไฮมันจะ
ขาดเลย
วิ่ง
วิ่ง
ไม่
เข้าม
เข้ามา
ได้
า
เอง
ไม่ได้เลยแล้วตัวเองก็พอขึ้นมาอยู่ตรงนี้เสร็จกะว่าจะมาอยู่ในป่ากินผักกินหญ้าไปตอนแรกๆ
ค่ะ
ฮะ
กลายไปไปมาเพื่อนบ้านมาโฉบมาแล้วคนฐานะอย่างเราเนี่ยเรายอมไหมล่ะ
ค่ะ ไม่ได
ไม่ได้
้
ที่ใครเข้ามาแล้วเราจะเห็นนุ่งผ้าเตี่ยว
ไม่ได้
อ่าฮะไม่ได้
ยืนถือจอบถืออะไร
ก็ต้องใส่เฟอร์เฟนดี้ไป
ก็ต้องใช่
อ่านะฮะ
รู้ใจถูกใจมากเลยชอบรายการเนี้ย
นะคะ สุดยอดเลยจริงๆก็ต้องบอกว่าแหมบัลลังก์ทองมันลงไม่ได้นะ
ใช่
ค่ะค่ะ
อย่างน้อยเวลาคุณผู้ชมมาเห็นก็จะรู้สึกว่ามีความคาดหวังอยากจะเห็นแบบนี้
ฮะ
โอ้
แหละ
ใช่
โอ้จริงๆนะหลายๆคนพอเราบอกว่าถ้าออกไปเนี่ยสมมติว่าเราขับกระบะไปซื้อต้นไม้ในเมือง
จริงไหมคะพี่
ขับกระบะครับ
ขับกระ
เหรอฮะ
บะไปต้องมี prop
อ่า
ถ้าไม่มี prop คนจำไม่ได้ ประหลาดไหมพอมี prop ขึ้นมาคนจำได้ก็
ต้องมีหมวกมีแว่น
จำได้ขึ้นมา
เขาก็จะแบบว่าแบบเขาเรียกอะไร หาของดีๆมาให้อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นนิสัย
มันคือสัญลักษณ์ของ Dr.สมศักดิ์ ชลาชล
อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ผู้ที่มาพร้อมแบบทุกอย่างมันต้องมาพร้อมทุกอย่าง
แต่มันมาจากข้างในจริงๆนะ
มันมาจากข้างในมันแกล้ง
คือ
inner
ทำไม่ได้
มันไม่รู้อ่ะมันชอบอ่ะทีนี้หลายๆคนก็จะถามบอกว่านี่คุณสมศักดิ์คุณอยู่มาได้ยังไงเนี่ย
ค่ะ
เป็นระยะเวลาหลายทศวรรษแล้วเนี่ยคุณก็ยังอยู่ได้
ครับ
ก็ข้างในพี่เป็นอย่างนี้อ่ะ
เอางี้ดีกว่าเราได้ยินคำว่าหลายทศวรรษ กี่ทศวรรษคะพี่
น่าจะ4แล้วนะ
อ๋อ
น่าจะ 40 ปีแล้วนะเพราะว่าต้องสมัยก่อนนี่อยู่กับเจ้าของแก้วไง
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ของเจ้าป้าเนี่ยไปไหนให้เกียรติงานทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานในตลาดหรืออะไรท่านจะมี prop มีอะไรตลอดเราอาจจะติดนิสัยจากท่านใช่
ค่ะ ติดนิสัยมาแต่ก็ต้อง inside out นะ
ก็ต้อง inner
ข้างในเราก็ต้องมี
มันจะ
ถูกต้องเพราะเราอยากทำไงมี inner ไงเหมือนหนูอย่างเงี้ย
inner ที่ชอบแบบนี้อ๋อนะคะ
นะฮะ
ทุกคนตรงนี้มี inner กันหมด
มี inner หมดเลย
นะฮะดูสิฮะ
ค่ะ
แต่ละคนแต่ละคน
นึกว่าทุน
นี่เบาแล้วนะคะเกรงใจเจ้าของบ้าน
เบาแล้วใช่ไหม อ๋อก็ดีรู้จักเกรงใจก็ดีแล้วไม่งั้นฉันต้องสู้เธออีก
เอาเก็บเข้าไปหน่อยเกรงใจ
นี่ทุนนี่มาเตรียมว่ายน้ำนะคะนางไม่จมน้ำนางลอยตลอดเวลา
อ๋อก็ถือว่าเหมือนเราได้มีโอกาสเรียนรู้สิ่งดีๆจากผู้ใหญ่
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ท่านหนึ่งนะคะต้องบอกว่าท่านนี้เป็นที่เคารพรักของพี่สมศักดิ์มากๆเอาเป็นว่าถ้าถือโอกาสว่าบนฟ้า
จ้ะ มากมากมาก จ้ะ
บนสวรรค์มีช่อง GMM ของเรา
ถ้าท่านรับรู้
แล้วเจ้าป้ากอแก้วนั่งดูอยู่
ค่ะ
วันนี้อยากจะบอกอะไรคะผ่านมากี่ปีแล้วคะที่ไม่ได้พบเจอกัน
10 กว่าปีแล้วที่เจ้าป้าเสียไป
ลองบรรยายความรู้สึกหน่อยค่ะ
ก็จะเรียนให้เจ้าป้าเคยบอกก่อนเสียนะฮะบอกว่าเธอฉันมีที่อยู่ที่เนี่ยอยู่ไร่หนึ่งฉันจะแบ่งให้เธอคนละ100
ครับ
ตารางวามีพี่มีคุณนงนุชนามวงศ์
ฮะ
ค่ะ
และมีเจ้าป้าแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเรามาอยู่ด้วยกันที่เชียงใหม่เจ้าป้าพูดจริงๆแล้วเราก็พี่เป็นคนแปดริ้วนะพี่ไม่ค่อยคนเชียงใหม่แต่พี่นุชเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่
ครับ
เชียงใหม่
แต่ปรากฏว่าทำไมชีวิตที่จะต้องมาเขาเรียกว่าอะไรมาบูรณะวัดที่นี่หรือว่ามาผูกพันกับเชียงใหม่มากก็ไม่รู้อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเจ้าป้า
เรามีความรัก
เคยบอกไว้กับเจ้าป้า
ชี้ช่องทางไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกวันนี้ก็ยังทวงอยู่นะไอ้100 ตารางวาเนี่ยก็ยังไม่ได้
100 ตารางวา <laughs> เวลามาถึงที่นี่นอกจากบ้านที่เราออกแบบเองทุกอย่างที่ตามใจหลานอะว่าง่ายๆมีอยู่คนเดียวตามใจริชชี่
ฮะ ฮะ ใช่ใช่ใช่ ฮะ ครับ
มันได้ความสุขอะไรบ้างคะ
คืออย่างนี้หนึ่งพี่ว่า culture เริ่มแรกเลยที่มาเชียงใหม่เนี่ยทำบุญ
อืม
เริ่มจากทำบุญเพราะว่าเจ้าป้าเนี่ยให้ทุน ชาวเขา
ครับ
ค่ะ
แล้วพี่ก็ทำมากันตลอดแล้วเสร็จแล้วพอมาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
หมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าป้าก็เป็นคนทำ
เจ้าป้าทำห้าสิ้นไปเนี่ย
พอเจ้าป้า ค่ะ
เราก็ทำต่อ
ทำต่อ
พอทำต่อเสร็จแล้วทีนี้ก็มีวัดต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าต่อจากเจ้าป้าก็เป็นเรากับพี่นุชสองคนวัดในเชียงใหม่วัดต่างๆก็จะ
ค่ะ เอาเราก็จะเห็นภาพพี่สมศักดิ์ขึ้นมาทำบุญอ่ยู่เรื่อยๆเลย
ใช วัดต่างๆก็จะมาคุยกับพี่ตลอด
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็พี่ก็ทำไปเรื่อยๆอย่างบ้านหลังเนี่ย หลายๆคนถามบอกว่า เข้ามาได้ยังไงอยู่ได้ยังไงนี่อีกประมาณ12 กิโลจะถึงเสมิง
ค่ะ
ฮะ
ตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านของพี่โดยเฉพาะ
แม่ฮะ
แม่ฮะปรากฏว่า
ชื่อบ้านแม่ฮา
อำเภ อหรือตำบลครับพี่
ตำบลแม่ฮะ
เอาตำบลแม่ฮะ
ตำบลแม่ฮา
เราก็ตอนแรกเราก็ไม่รู้เราก็มาอยู่เสร็จเอ๊ะตำบลอะไรตำบลแม่ฮะเอ๊ะตำบลนี้มันทอมอยู่นี่หว่าตายแล้ว
แม่ฮะ
คนสองเพศอยู่ตำบลนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อบ้านนี้บ้านฉันไง
อ่า
ก็เลยมาครอบครองที่นี่กันพี่ปลาขาคุณแม่
ที่นี่ ขา
ขา
ขาเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณแม่ของเราพาทัวร์รอบบ้านหน่อยดีกว่าโดย
พาชมบ้าน
ได
เฉพาะหลัง้นี้ที่เรา
ฮะ
ได้
กำลังนั่งอยู่ตอนนี้ถือว่าเป็นหลังใหม่ที่
ครับผม
design by คุณแม่
ใช่ใบนิ้วหนึ่งนิ้วนี่แหละจิ้มไปนี่เลย
หนึ่งนิ้วเลย
ชี้อย่างเดียว
เริ่มต้นกันที่สระว่ายน้ำ
จะ สระว่ายน้ำ ซึ่งเป็นสระที่เราสามารถที่จะมองเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำล้นนะฮะแล้ว
น้ำล้น
เวลาลงไปนอนแล้วมองเห็นภูเขามันสวยมากบนนั้นเนี่ยที่มองเห็นไกลๆนั่นคือดอยปุยนะฮะมองไปอีกทางมุมหนึ่งก็
Infinity
ค่ะ
คือดอยสุเทพเราจะเห็นตอนเนี้ยเวลาพี่อยู่ที่เนี่ยพี่จะสวดมนต์แล้วหันไปทางดอยสุเทพ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
นี่ขึ้นมาถึงชั้น2แล้วโอ้โห
มา จ้ะมาเข้ามา
ชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนของพี่เลย
ห้องนอนห้อง
ค่ะ
แล้วก็มีระเบียงที่กว้างขวาง
ส่วนตัว
นี่ประตูโบ
ใช่
360 องศา
ราณ
ใช่ใช่อันนี้ของพม่า
อันนี้ก็ซื้อมาแพงใช่ไหมคะ
ครับ
ของประตู
ประตูอย่างเดียวนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
ก็เป็นแสนอะ
เลิศ
ฟังดูแล้วราคาเบาๆสไตล์คุณพี่ก็แค่เป็นแสนอ่ะ
เบาๆ ง่ายๆนะฮะไม่คิดมาก
หลักแสนก็เรียกว่าเบาๆนะ
เบาๆเนี่ยแล้วก็เวลาเรามาตื่นเช้าขึ้นมานะคุณมาดูสิ
ค่ะ
มันแบบเนี่ยดูน้องขา
ขาคุณพี่
ดูสิคะแล้วโบกมือเนี่ยเห็นไหมสวยเหมือนนางงามนางสาวนางงามจักรวาลเห็นไหม
โอ้
นางงามจักรวาล
มันเหมือนที่นี่เป็นเวทีอะ
เวทีใหญ่
ฮะ
เพราะชีวิตที่เกิดอยู่บน
นะคะ
อยู่บน
เวที
เวที
เวทีตลอด
ตลอดเลย
on stage ตลอด
The show must go on
ไม่แน่ใจว่าชาวบ้านชาวประชาเขาได้ออกมาดูบ้างปะคะ
แน่นอน ก็ เขา ก็เห็นนะบางทีเขาก็บอกว่าคุณสมศักดิ์ทำอะไรเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
นิดหน่อยอ่ะ
ขออนุญาตนะคะคุณพี่
ได้
ค่ะ
ไหม
อะไรอย่าย่ำธรณีประตู
โอ
เออเลิศนะ
้
ก็สบายสบายโล่ง
ฝั่งนั้นเป็น walk-in closet
ครับ
ๆใช่ใช่
เลยนะ
เอ้ยตู้ก็สวยนะ
ตู้ก็รถ
ผ้า
เป็น
นะ
ตู้แบบจีน
แบบล้านนา
ค่ะ
มาอันนี้อาหารแบบจีนอาหารจีนนิดหน่อยอะไรเงี้ย
จีน ฮะ
นะแล้วก็
ค่ะ
ที่สังเกตมาบรรยากาศในห้องนอนพี่ก็โล่งๆเพราะว่าต้องการพื้นที่บางทีเพื่อนๆมาอะไรก็
ค่ะ
ครับ
นอนกันเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านพักแต่
นอนแบ่งกันได้
ครับ
สิ่งที่อยากให้เห็นมากที่สุดก็คือว่าห้องนอนเนี่ยพี่มาแล้วพี่สงบตลอดเวลาเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูมาพี่จะมาสวดมนต์นี้
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ อ
จะนั่งสมาธิตรงเนี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วพอเรานั่งสมาธิแล้วสวดมนต์เนี่ย
ครับ
มุมทางด้านหลังที่เรียนให้ทราบแล้วว่า
ค่ะติดกับฝั่งดอยปุย
ตรงพ ระธาตุดอยสุเทพด้วย
ค่ะ
ครับ
มันเหมือนมีสื่ออะไรไม่รู้ห้าทรงพลังไป
มีส่งพลังถึงกัน
มีความสุขมาก
เห็นไหมคุณผู้ชมแขกรับเชิญเลิศเวอร์ของเรามีทุกด้านมีทุก
ที่เนี่ย
ครับ
ฮ่า
มุม
ผม
ฮ่า
ด้านดีๆแบบนี้
ด้าน
ใช่
นะด้านธรรมะนี่ก็ถือได้ว่าสุดยอดเลยจริง
ธรรมะ
ตรงเนี้ยเป็นแกนของชีวิต
ๆเป็นแกนของชีวิต
ครับ
แต่ไอ้ที่อย่างเงี้ยอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยเป็น
มันก็เป็นความสุขแล้วนะ
ส่วนประกอบ
accessory ใช่ใช่แต่แกน
ที่ทำให้มี
จริง
ของชีวิตพี่จริงๆคืออย่างนี้หลายๆคน
สีสันฮะ
ๆค่ะ
ถามว่าและพี่ก็อยากจะเรียนผู้ชมรายการทุกคนนะฮะว่าคนที่อยู่ในสังคมได้นานๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ทุกคนมีแกนชีวิตทั้งนั้นแกนที่โดยธรรมะศาสนาพุทธเนี่ยเป็นหลักที่ดีที่สุด
เป็น ค่ะ ค่ะ เป็นแกนหลัก
ใช่ใช่
นะคะที่สำคัญในการดำเนินชีวิตอย่างอื่นมันเป็นสีสันมันเป็น accessory
ใช่แน่นอน มันสนุกมันเป็นสีสันใช่
แต่เพียงแต่มันเป็นสิ่งที่เรามักจะเห็น
ใช่ใช่แล้วบางทีเนี่ยสังคมเขาอยากให้เราเป็นอย่างนั้น
และโดดเด่นเท่านั้นเอง
อืม
นะจริงๆ Inside Out เราก็เป็น ต้องบอกว่าสนุกสนานมากเปิดทั้งหัวใจเปิดทั้งบ้านของดร.
<laughs> ให้ดูหมดเลย
ครับ
สมศักดิ์ชลาชลของเราแต่อีกอย่างหนึ่งดีกว่าต้องเปิดตัวคนที่ถูกเก็บเอาไว้ที่นี่
ใช่ใช่ใช่ จ้ะ
ที่ซ่อนไว้
เอาจริงเหรอ
คนที่ซ่อนไว้
เบื้องหลัง
เอาจริงเหรอ
แล้วก็รวมไปถึงอีกหลังหนึ่งที่อยู่ฝั่งโน้น
นี่ยังไม่เคยมีรายการไหน
ครับ
มาล้วง
เปิด
เปิดเลยใช่ไหมฮะ
ลับขนาดนี้เลยนะอ่ะยอม
เดี๋ยว ยอมนะคะเดี๋ยวยังไงต้องติดตามค่ะเรื่องลับๆกับบ้านบนดอยของดร.สมศักดิ์ชลาชลในสัปดาห์หน้าสำหรับอาทิตย์นี้ต้องขอขอบคุณมากค่
โอเคครับ สวัสดีครับสวัส
ขอบคุณมากครับ
ะ
ดีครับสวัสดี
พี่ครับ
เอ๊ะจะพี่หรือคุณแม่นะ
ครับ
เอาคุณแม่ค่ะขอบคุณคุณ
คุณแม่
อย่าเพิ่งเป็นแฟนมัมนะจ๊ะเอาแม่ก่อน
แม่ค่ะ ยัง คุณย่า
<laughs>